สั่งกาแฟค่ะทุกคนกินกาแฟล้างรถรอเดี๋ยวสี่โมงจะไปเอารถ สี่โมงจะไปเอารถค่ะ ก็เลยแบบ กินกาแฟก่อน โอ้ยได้แล้ว จะไปเอากาแฟก่อนนะคะ อยู่กับแม่ดิฉันไปก่อนนะ
ตายเลยช้
เอามาคุยกับ เอฟ ซี อ่ะ
ำเธอกินอะไร
อเมริกาโน่ค่ะ
แอร์ผี
อเมริกาโน่
อยาก
อเมริกาโน่ ตาโหลนมาก <laughs> ทุกคนคุยอะไรกับแม่ดิฉันอะ ทุกคนคุยอะไรกับแม่ดิฉันอะ
ไม่ได้คุยเลย ซื้อมาอีกอะไรเอาแว่นนะที
สวยเนาะ <laughs> สวยนะ สวยอยู่
กินไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะครับ มาทานข้าวค่ะ มาทานข้าวแล้วก็ รอรอล้างรถ รอล้างรถค่ะ รอล้างรถ อยู่บ้านค่ะ จันทบุรี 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 อยู่บ้านที่จันทบุรี อืม สวยอยู่ อืม กินกาแฟกัน ในเซ็นทรัลค่ะ เซ็นทรัลจันทร์ แม่เอาโทรศัพท์ซัมซุงให้หน่อย เครื่องซัมซุง ซื้อมาแล้วก็ต้องใส่หน่อย ซื้อมาแล้วก็ใส่หน่อย ให้มันให้มันคุ้มหน่อย มากับท่านพ่อและท่านแม่ แห่งบ้านทรายทอง แวะกินกาแฟนางเงือกค่ะ แวะกินกาแฟนางเงือก <laughs> กาแฟนางเงือก <laughs> แว่นเท่มากได้ป่ะ ได้ไหมพี่หนาได้ไหมคะ ได้ไหม ได้เนาะ ซื้อมาแล้วต้องใส่ ใส่เนี่ยไม่ใช่อะไรนะ รู้ไหมพวกแบบ คนที่แบบเธอแบบชอบใส่แว่นกันแดดเป็นเพราะอะไรมาปิดบังปิดบังขอบตา ขอบตาดำ ขอบตาเป็นหมีแพนด้านอนดึก ใจผู้สาวอำเภอนางรอง การน้องหมอ พี่กล้วยสวัสดีค่ะ วันนี้พาแม่มากินชาบูแล้วก็เลยแบบ รอล้างรถด้วยค่ะก็เลยนั่งแบบชิวๆไปก่อน ไม่กินอะไรเหรอ ไม่กินเหรอคะคุณแม่
ไม่เอา
โอ้ยไม่อ้วนหรอก แค่ชิ้นเดียวมันไม่ถึงกับอ้วนหรอกค่ะ อย่าไปคิดเยอะคิดมาก
แม่ไม่ชอบกินแบบนี้
ชิ้นเดียว ชิ้นเดียวไม่อ้วนหรอก อืม อืม
ชิ้นเดียวนี่แหละตัวอ้วนถ้าหลายชิ้นแล้วไม่อ้วนชิ้นเดียวอะอ้วน
อ่า
<laughs> หลายชิ้นไม่อ้วนนะ ชิ้นเดียวอะอ้วน
พาข้างหลังหันมาดู <laughs> ของอร่อย อย่าคิดเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลดจริง อย่าไปคิดมากค่ะ อย่าไปคิดมากอย่าไปอะไร คนเราอ่ะ อืมต้องตื่นก่อน ต้องตื่นก่อนนะคะ
เออซื้อถุงเท้ากีฬาให้แม่คู่นึง
นักกีฬาทำไมซื้อทำไม
ก็ซื้อใส่เดินใส่วิ่งคู่นั้นมันกระเปิกแล้ว
นี่ไงเมื่อกี้ไงก็อาดิดาสนี่ไงตรงเนี้ยตรงช็อปใกล้ๆเนี่ย
เหรอ
เดี๋ยวพาไป ต้องอยู่กับชีวิตจริง <laughs> ต้องตื่นก่อน <laughs> เจ๊จ้อตื่นหรือยัง คนอื่นอ่ะเขาตื่นแล้วแต่เจ๊จ้อตื่นหรือยังตอนเนี้ย แม่แดงมาค่ะ แม่แดงมาค่ะ อร่อยอ่ะ
คิดถึงแม่แดงนะเมื่อไหร่จะลงมาเที่ยวอีก
อืม แม่บอกว่าคิดถึงแม่แดงเมื่อไหร่จะมาอีก แม่แดงเมื่อไหร่จะมาคะ รีบมาเลย อืม เขาเป็นคนหุ่นดี แม่แดงบอกก่อนวันเกิด ตุลา กินกาแฟดำเพื่อที่จะกินเพื่อที่จะกินขนมหวานงง งงกับตัวเองมาก กินกาแฟดำเพื่อที่จะกินขนมหวานงงมาก ทำเป็นรักสุขภาพ งง แม่แดงบอกว่าอะไร เห็นที่แล้วพอกำแพงเสร็จกว้างมาก เนี่ยเดี๋ยวเสร็จจากนี้กลับไปก็จะไปดูอยู่ครับ พาปุ้ยไปเดินเล่น เวลาไปปุ้ยก่อน ไม่อยากไปแล้วหมาเยอะ สรุปที่จูงมันจูงได้ไหม
นะเอ้ยอันนั้นไม่ได้ปุ้ยเล็กแล้วแม่ซื้อใหม่เนี่ย อันนั้นที่อามไปหาหมอ
เหรอ
แล้วซื้อใหม่ จูงได้แล้ว ซื้อมาใหม่อีกอันนึง อันนั้นโอเลี้ยงได้โอเลี้ยงก็ยังเกือบเล็กนะ แต่โอเลี้ยงได้ยังพอได้
เดือนตุลาไปไหนหรือเปล่าคะตอนนี้ยังไม่มีแผนนะคะตอนนี้ เคี้ยวตุ้ยตุ้ยคล้ายหนูแฮมสเตอร์เลยอ่ะ ได้ค่ะพี่กล้วยแต่ว่าแจ้งเนิ่นๆนะคะเดี๋ยวจะได้แผนเวลาถูก หรือถ้าไปไหนเดี๋ยวจะเดี๋ยวก็จะพิมพ์บอกอยู่ดีค่ะว่าอยู่ไม่อยู่ อันนี้จะดูเป็นแบบผู้ชายหน่อย <laughs> ไม่ค่อยอยากจะตื่นต้องตื่นก่อนนะคะ ตื่นอยู่กับชีวิตจริง ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวกลับไปนู่นจ้ะอันนี้ เดี๋ยวกลับไป กลับไปบ้านจะไปขายกะปิ กลับไปบ้านจะไปขายกะปิ อุ้ยลืมไม่ได้เพิ่งทำผมมาลืม ลืมลืม ลืมว่ายังอันนี้ไม่ได้ลืม
แล้วข้างหลังอะเธอก็เอาแค่นั่นมันหรือว่าเอาเส้นผมด้วย
ผมในครั้งนี้เอาผมเยอะ ปลูกไป สองพันกว่ากราฟทำไม ดีปะล่ะ ดีไหม
มันก็ยังมันก็ยังมองโล่งๆนิดๆแต่เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันต้องรัดอีก หรือว่ามันไม่รัดอะ
ไม่รัดละได้แค่นี้แหละ
ไหนไหนลอง เออไม่รอเออ มันก็ดีตั้งเยอะละ
ได้แค่นี้แหละ มันไม่ได้มากไปกว่านี้ละ
แค่นี้ก็ดีแล้ว ผมก็ดูโอเคแล้ว แต่เธอไว้ยาวเลยตอนนี้ก็ดูดีเยอะ
มันอยู่ที่เราอันนี้เดี๋ยวเราต้องปัดตรงเนี้ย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 
มันเข้ากับหน้าตาแล้วทรงผม
ใช่ใช่ตอนนี้มีแต่ตอเห็นไหมเนี่ยเนี่ยตอเต็มเลยเนี่ย
ไหน
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมันต้องขึ้นอีก
อ๋อเดี๋ยวมันต้องขึ้นอีกใช่ไหมเออ
ใช่ มันเป็นตออยู่ตอนนี้ต้องบำรุง แล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้น มองไม่เห็นแล้วขอบคุณค่ะ อย่าไปอะไรเยอะ ชีวิตอะ ใช่ไหม เนาะ ใช่ไหมเนาะพี่หนาเนาะ เห็นเขา <laughs> เห็นป้าคนนั้นไม่ได้เห็นเขาเห็นเขา <laughs> เดี๋ยวก็จะว่าเห็นเขา จะพาแม่ไปซื้อรองเท้าตรง Adidas Adidas อืม มีคนว่า ตักหนังหัวก็ช่วยได้ เจ๊พักก่อน พักก่อนค่ะ อืม พักก่อนเนาะ พักยาวๆไปก่อน ต้องพักก่อนนะคะ อิ่ม
โทษนะ กาแฟแก้วเธอกินน้ำไปเท่าไหร่แก้ว
ช็อกโกแลตหนึ่งชิ้น
สามแก้วหรือสี่แก้วน้ำเปล่า อืม
มีคนบอกว่าอะไร อะไรวะ ช่างน่าสงสัยอาจารย์ก็เรียนมงคลทีปนีมาสงสัยอะไร
ใส่
สงสัยทำไม ไม่สงสัยทำไม สงสัยชีวิตตัวเองเถอะค่ะไม่ต้องไปสงสัยชีวิตคนอื่น อย่าเป็นพวกบ้าคัมภีร์ให้มาก อย่าเป็นพวกบ้าคัมภีร์ให้มากค่ะ อย่ามาหักดิบหักแดบอะไรล่ะ <laughs> ไม่ใช่พวกไม่ใช่พวกติดยาเสพติดจะไม่มาหักดิบ <laughs> อืม ไม่ต้องสงสารใครสงสารสงสารตัวมึงเถอะ สงสาร ก่อนที่มึงจะสงสารกูกูสงสารหมาที่มึงเอามาขึ้นรูปโปรไฟล์อ่ะกูสงสารมัน ทำไมต้องเอามันมาขึ้นโปรไฟล์ทำไมมึงไม่เอาหน้ามึงขึ้นมาไม่เอารูปหมามาทำไม กูสงสารหมาที่มึงเอามาขึ้นโปรไฟล์อ่ะ <laughs> มึงไม่เอารูปหมามาขึ้นโปรไฟล์ทำบ้าอะไร ไม่เอาหนังหน้ามึงมาล่ะ อืม เอาเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมากัน อืม ประสาทนะอีพวกเรียนคัมภีร์เยอะๆแล้วแม่งเนี่ยเพี้ยนแบบเนี้ย อาการหนัก อาการหนัก หนึ่งโอ้โหกะปิหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดถัง กิโลวะเนี่ย <laughs> พี่กล้วยไม่ต้องไปตอบมันเดี๋ยวดิฉันบล็อกมันเองอย่าไปตอบมัน ไม่ต้องไปตอบมัน กำลังดูคลิปตำกะปิอยู่ ต้องไปสั่งซื้อนะคะคอควายหนึ่ง แต่ไปบ้านแต่ต้องไปบ้านฟ้าคอควายหนึ่ง เนี่ยเดี๋ยวกลับไปก็ไปนั่งไลฟ์อีกเดี๋ยวกลับไปบ้านก่อน อืม เดี๋ยวไปนั่งไลฟ์ เดี๋ยวไปนั่งขายค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน แม่แดงขอบคุณค่ะ อิ่มเลยอ่ะ อิ่มมาก เนาะกะปิ จิ้มกะปิตำหน่อไม้ มาแล้วเนี่ยเก้าหมื่นกว่าบาทเนี่ยโอ้ยตายห่าละ พันหมื่นกว่านี่เก้าหมื่น สี่ร้อยเก้าสิบโล สี่ร้อยเก้าสิบ ไม่ต้องเก็บคำพูดใครมาคิดค่ะ ชีวิตเป็นของเราไม่ต้องไปฟังคนอื่นเยอะ ไม่ต้องไปแคร์คนอื่นค่ะชีวิตใครชีวิตมัน ชีวิตใครชีวิตมัน ใช้ชีวิตของเราให้ดีก็พอมีความสุข อย่าไปคิดเยอะ